บอลเชิญยิ้มและผู้จัดการส่วนตัวถามกลับโชครถแห่ ยังคงเป็นเรื่องราวกระแสดราม่าที่ยังโต้กันไปมา ดูเหมือนยังไม่มีท่าทีจะหยุดลงสักที หลังจากที่นักแสดงตลกชื่อดัง อย่างบอลเชิญยิ้ม ประกาศยุติร่วมงานกับโชคโชคมงคล สืบเนื่องจากชอบตัดเวลา และเปลี่ยนสคริปต์กลางเวทีอยู่ตลอดเวลา ทำให้บอลเชิญยิ้มได้แสดงน้อยลงแต่ทางบอลเชิญยิ้มก็ยังคงดำเนินงานที่รับไว้แล้วต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับทางเจ้าภาพ และล่าสุดทางโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ว่าทางเจ้าตัวขอแจ้งยุติบทบาท งานคู่ทั้งหมดกับบอลเชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิว สืบเนื่องจากรับแรงกดดันทางสังคมไม่ไหว จึงไม่สามารถแสดงต่อไปได้อย่างเต็มที่ และล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของบอลเชิญยิ้มก็ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้ว่ายุติงานคู่ทั้งหมดที่รับไว้ แต่ยังคงยืนยันที่จะรับงานเดี่ยว คิดได้แค่นี้จริงๆหรอครับ วงการศิลปินและคอนเสิร์ต ไม่ใช่การเล่นกันขายของ เพราะการกระทำของคุณส่อเกิดการสร้างความเสียหายอย่างมาก เป็นลูกโซ่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ ผู้จัดการ เจ้าของร้าน คุณพร้อมหรือเปล่า รับมือกับมันไหวไหม ถ้าเขาฟ้องเรียกค่าเสียหาย ถ้าเกิดอะไรขึ้น คุณควรต้องออกมารับผิดชอบ